AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ค่ะก็กราบสวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ที่วันนี้ได้มารับฟังการสัมมนานะคะ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของหน่วยงานแล้วก็บริษัท CPF ค่ะ มาเล่าเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับงานวิจัยด้านอาหารกุ้งนะคะ ที่บริษัทเล็งเห็นถึงความสำคัญค่ะ ให้มีการวิจัยมาไม่ต่ำกว่า 25 ปีนะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้ออาหารกุ้งสูตรใหม่แบรนด์ใหม่ด้วยการพลัดค่ะ มาดูด้านอาหารค่ะ เราก็พัฒนาสูตรอาหารนะคะ วัตถุดิบแล้วก็สารเสริมต่างๆค่ะ โดยต้องผ่านขั้นตอนการทดลองวิจัยนะคะ พิสูจน์ยืนยันผลได้ทางสถิติ โดยมุ่งสู่เป้าหมายของความสำเร็จในการเลี้ยงกุ้งนะคะ ของเกษตรกรที่มีรูปแบบการเลี้ยงที่หลากหลายแตกต่างกันไปค่ะ ก็เพื่อให้ได้ต้นทุนที่ต่ำแล้วก็กำไรที่ดีนะคะค่ะ ทิศทางในการพัฒนาอาหารของเราค่ะ อันดับแรกค่ะ ต้องตอบสนองต่อความต้องการนะคะของตลาดแล้วก็เกษตรกรนั่นก็คือต้องต้นทุนต่ำแล้วก็กำไรสูงค่ะ เพราะอาหารคือต้นทุนอันดับแรกในการเลี้ยงกุ้งนะคะ ถ้าอาหารมีประสิทธิภาพที่ดีการเลี้ยงกุ้งก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เป็นการส่งต่องานวิจัยค่ะ ว่าใช้ได้จริงในระดับเชิงพาณิชย์นะคะ ข้อ 3 ค่ะ พัฒนาอาหารเพื่อสนับสนุนต่อการพัฒนาสายพันธุ์กุ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์กุ้งของบริษัท CPF หรือว่าสายพันธุ์อื่น ๆ เมื่อสายพันธุ์ถูกพัฒนาแล้วเขาก็ต้องได้รับอาหารที่มีคุณภาพนะคะ เพื่อให้มีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็แข็งแรงค่ะ สุดท้ายค่ะ เราไม่ได้พัฒนาอาหารเพื่อดูแต่ระดับโปรตีนแล้วก็ไขมันนะคะ เราดูถึงแหล่งที่มาของวัตถุดิบค่ะ ต้องถูกกฎหมายแล้วก็ตรวจสอบย้อนกลับได้ค่ะ เพราะว่าเราผลิตอาหารเพื่อเลี้ยงกุ้ง และเราผลิตกุ้งเพื่อเป็นอาหารของคนนะคะ ถ้ากุ้งที่เราผลิตค่ะ สามารถทราบที่มาตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะคะ เราก็จะสามารถแข่งขันกับตลาดได้ค่ะ มีความปลอดภัยค่ะ แล้วก็เราดูถึงระดับการย่อยได้ของโปรตีนและการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ถ้าอาหารของเราค่ะ ที่เห็นข้างถุงนะคะ ไม่ว่าจะแบรนด์ใด ๆ ก็ตาม ถ้าระดับโปรตีนสูง แต่กุ้งไม่สามารถย่อยแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ก็จะเกิดการตกค้างของแอมโมเนีย แล้วก็ไนไตรท์ในบ่อนะคะ ส่งผลด้านลบต่อคุณภาพน้ำแล้วก็ตัวกุ้งตามมาค่ะ สุดท้ายค่ะ เราไม่ได้คำนึงถึงแค่การเจริญเติบโต เราดูถึงความแข็งแรงของตัวกุ้งด้วยนะคะ ในการพัฒนาสูตรอาหารค่ะ ในอาหารกุ้งก็ประกอบด้วยโภชนะหลักก็คือโปรตีน ไขมันแล้วก็แป้งนะคะ ที่มีในสัดส่วนที่สูง ส่วน โภชนะรองก็คือเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุแล้วก็วิตามินค่ะ จะมีในสัดส่วนที่น้อยแต่มีความสำคัญยิ่งนะคะ และส่วนอื่นๆก็คือน้ำหรือความชื้นค่ะ ซึ่งระดับไขมันค่ะ บริษัทของเราจดทะเบียนนะคะ ในกุ้งขาวแล้วก็กุ้งดำเท่ากัน แล้วก็เท่ากันทุกเบอร์นะคะ ก็คือไม่ต่ำกว่า 5% ค่ะ ส่วนระดับโปรตีนค่ะ ในกุ้งขาวจะจดไว้ต่ำกว่ากุ้งดำตามพฤติกรรมการกินนะคะ แต่ทั้งสองกุ้งค่ะ ก็จดที่ระดับต่ำลงมานะคะ ตามขนาดหรือว่าอายุของกุ้งค่ะ โดยกุ้งขาวค่ะ เริ่มที่ 35 ถึง 32 ค่ะ กุ้งดำจะเริ่มที่ 38 ถึง 35 ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ โภชนะดังกล่าวอาจจะไม่เพียงพอในปัจจุบัน เพราะว่ากุ้งได้ถูกเลี้ยงนะคะ ด้วยสภาวะคุณภาพน้ำนะคะ มีความเสื่อมโทรมลงนะคะ สภาวะแวดล้อมอากาศมีความแปรปรวนสูง แล้วก็มีโรคเกิดขึ้นมากมายค่ะ ฉะนั้นเราต้องเน้นที่เรื่องส่งเสริมสุขภาพให้กุ้งแข็งแรงด้วยค่ะ ฉะนั้นถึงเวลาที่บริษัทจะเปลี่ยนให้แก่เกษตรกรทุกท่านค่ะ การเปลี่ยนครั้งนี้ถ้านับเป็นรถก็คือ Major Change เลยนะคะ จากอาหารกุ้งขาวค่ะ บังก้าก็เป็นบังก้าพัท CP นะคะก็เป็น CP พัทค่ะ และไม่เฉพาะ 2 แบรนด์นะคะ แบรนด์อื่นๆของเราก็จะมีคำว่าพัทตามมานะคะ และเราไม่ได้เปลี่ยนแต่ชื่อค่ะ เราเปลี่ยน คุณสมบัติต่างๆ เพิ่มเข้าไปในอาหารอีกนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราเปลี่ยนอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ระดับโปรตีนที่เราเคยจดไว้ไม่เท่ากันนะคะ ในกุ้งขาวกุ้งดำนะคะ เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 4 ค่ะ เราก็จะจดเท่ากันค่ะ โดยกุ้งขาวค่ะ ไม่ต่ำกว่า 35% โปรตีน กุ้งดำไม่ต่ำกว่า 38% โปรตีนนะคะ แล้วก็ยกเว้นเบอร์ 5 ของกุ้งดำค่ะ ที่ไม่ต่ำกว่า 35 ค่ะ และเรายังมีการเพิ่มคุณค่าทางอาหารอื่น ๆ เพื่อส่งเสริมสุขภาพกุ้งนะคะค่ะ เรามาดูคุณสมบัติค่ะ ที่มีในอาหารสูตรพัดของเราที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เสริมเรื่องความแข็งแรงค่ะ เพราะจะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของกุ้งนะคะ ให้กุ้งมีความแข็งแรง สามารถต้านทานเชื้อก่อโรคได้ค่ะ 2 ค่ะ ช่วยต้านทานจุลชีพค่ะ คือช่วยลดหรือยับยั้งนะคะ การเกิดจุลชีพภายในตัวเขาไม่ให้เพิ่มจำนวนมากจนก่ออันตรายกับตัวเขานะคะ ซึ่งมันก็เป็นผลพวงจากข้อแรกว่า เมื่อเขามีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันเขาเองก็จะดีขึ้น เขาก็จะสามารถต้านทานจุลชีพได้ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือในวัตถุดิบเรานะคะ บางตัวมีคุณสมบัติในข้อนี้อยู่ค่ะ และถ้าท่านเห็นคำว่าต้านจุลชีพก็คงนึกถึงยาปฏิชีวนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ในกลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าถ้ามีการใช้ยาปฏิชีวนะ ก็ต้องเพิ่มโดสขึ้นเรื่อยๆ หรือบางทีเกิดการดื้อยานะคะ ไม่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งนะคะ และถ้ามีการใช้เกิดการตกค้างก็ไม่สามารถจำหน่ายได้ค่ะ มาดูคุณสมบัติข้อต่อไปค่ะ อาหารแล้วก็ขี้กุ้งค่ะ มีความคงโทษค่ะ มีความคงตัวในน้ำสูงขึ้น เพราะว่าบริษัทเลือกชนิดแป้งประกอบกับเทคโนโลยีการผลิตนะคะ อาหารของเราที่พัฒนาควบคู่กันไปค่ะ ก็จะทำให้ทั้งอาหารแล้วก็ขี้กุ้งค่ะ แตกตัวในน้ำช้านะคะ สามารถกำจัดออกจากบ่อได้ง่ายค่ะ ต่อมาค่ะ ช่วยลดความเครียดก็จะช่วยป้องกันนะคะ หรือว่า ยับยั้งไม่ให้เกิดกุ้งไม่ให้เกิดความเครียด ถ้าอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงฉับพลันหรือว่าที่ไม่เหมาะสมนะคะ ต่อมาค่ะ กุ้งจะโตได้ก็ต้องมีการลอกคราบค่ะ และการลอกคราบที่สมบูรณ์ ก็ต้องมีองค์ประกอบของแร่ธาตุต่างๆ ที่สมดุลนะคะ เราก็มีการเติมค่ะ กลุ่มแร่ธาตุที่จำเป็นคำว่าจำเป็นก็คือในน้ำมีปริมาณน้อยมากๆค่ะ ต้องได้รับจากอาหารนะคะ เพราะเขาทำหน้าที่เป็นโคเอนไซม์แล้วก็ cofactor ค่ะ ที่จะทำให้การทำงานต่างๆ ในร่างกายของกุ้งนะคะ สมบูรณ์ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องระบบภูมิคุ้มกันค่ะ สุดท้ายค่ะ ช่วยให้สีกุ้งสวย เพราะว่าวัตถุดิบบางตัวของเราค่ะ มีกลุ่มแคโรทีนอยด์หรือกลุ่มสารสีที่ทุกท่านคุ้นชินนะก็จะช่วยทำให้ตัวกุ้งสีสวย และกลุ่มนี้เองค่ะ เขายังทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระทำให้กุ้งแข็งแรงโตดีแล้วก็สีสวยค่ะเรามาดูความต่างนะคะ คุณสมบัติระหว่างสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ ในสูตรเก่าค่ะ ทั้งกุ้งขาวและกุ้งดำค่ะ ก็ยังมีคุณสมบัติในเรื่องลดความเครียดลอกคราบโตปกติ แล้วก็สีสวยค่ะ ส่วน กุ้งดำนะคะ จะมีในเรื่องของช่วยให้อาหารแล้วก็ขี้กุ้งคงตัวค่ะ ส่วนในสูตรพัดค่ะ เราก็จะเสริมความแข็งแรงมานะคะ แล้วก็เรื่องช่วยต้านทานจุลชีพค่ะ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ส่วนกลุ่มอื่นๆนะคะ ที่มีคุณสมบัติดั้งเดิม เราก็มีการอาจจะเพิ่มความเข้มข้นนะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมในตัวกุ้งขึ้นค่ะ กุ้งที่ทุกท่านเลี้ยงนะคะ ถ้าอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่มีความแปรปรวนสูงในรอบวันหรือรอบสัปดาห์นะคะ รวมถึงคุณภาพน้ำเปลี่ยนแปลงมีเชื้อปะปนมา แล้วก็มีการเกิดโรคขึ้นมากมายนะคะ ถ้าเขาอยู่ในสภาวะแวดล้อมอย่างเงี้ยนานๆ เขาก็อาจจะเกิดความเครียดจนตัวเขาเองตายการเลี้ยงกุ้งของเราก็เสียหายนะคะ ค่ะ ฉะนั้นถ้าท่านเลี้ยงด้วยอาหารกุ้งสูตรพลัสค่ะ เขาก็จะได้รับคุณสมบัติต่างๆ ที่มีในอาหารสูตรพลัสเข้าสู่ตัวเขานะคะ ก็จะทำให้ตัวเขานะคะ การสร้างเปลือกกล้ามเนื้อสมบูรณ์ค่ะ ลดความเครียดเสริมความแข็งแรง สีสวย แล้วก็ขี้ยาวค่ะ และด้วยตัวเขาเองค่ะ มีระบบภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเป็นนะคะ ตัวเขาก็สามารถเมื่อเขามีสุขภาพที่ดี เขาก็จะสามารถกำจัดเชื้อต่างๆ ได้ทำให้เป็นการป้องกันที่จะไม่ให้เขาเกิดความเสียหายกับตัวเขาด้วยนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นภาพรวมค่ะของอาหารกุ้งสูตรพัดนะคะ คุณสมบัติต่างๆ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ต่อไปก็เป็นการทำงานวิจัยของ อาหารที่เราพัฒนาขึ้นมานะคะ ก็จะมี 2 หัวข้อด้วยกันค่ะ ในเรื่องแรกก็คือ ผลต่อความแข็งแรงของตัวกุ้งค่ะ เราก็ตั้งข้อสันนิษฐานค่ะ ถ้ากุ้งเขาแข็งแรงนะคะ เขาต้องมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วก็สามารถต้านทานเชื้อก่อโรคได้นะคะ เราก็เลือก ทดสอบค่ะ เลือกทดสอบการต้านทานเชื้อ EHP เพราะว่าโรคนี้ก่อความเสียหายให้กับการเลี้ยงกุ้งอย่างมากค่ะ เราก็โดยวิธีที่เรียกว่า EHP cohabitation ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่จะทดลองการต้านทานเชื้อ EHP ค่ะ เราก็ต้องเลี้ยงกุ้งก่อนนะคะ ด้วย ลงสต็อกโทษค่ะ ลงกุ้งในถัง 200 ลิตรนะคะจำนวน 60 ตัวค่ะ เป็นเวลา 21 วัน แล้วก็ให้อาหารทดลองทั้งหมด 7 สูตรค่ะ โดยสูตรที่ 1 เรียกว่าอาหารอ้างอิงคำว่าอาหารอ้างอิงก็คือ เป็นอาหารที่คัดเลือกวัตถุดิบชั้นดีเยี่ยมค่ะ แต่จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะ ส่วน T2 หรืออาหารพื้นฐานก็เป็นชุดควบคุมของเราค่ะ ก็จะประกอบด้วยวัตถุดิบที่ใช้ผลิตอาหารกุ้งทั่ว ๆ ไปค่ะ ส่วน T3 ถึง T7 ค่ะ จะเป็นอาหารที่เป็นสูตรทดลองที่เรามีการปรับสูตรเพื่อทดสอบเปรียบเทียบกับ T2 นะคะ หลังจากเราเลี้ยงกุ้งด้วยอาหารสูตรทดลองต่างๆ ค่ะ เป็นเวลา 21 วันค่ะ เราก็เอากุ้งนะคะมาใส่ในตะกร้าค่ะ ซึ่งในตะกร้ายังเป็นกุ้งปกตินะคะ จากนั้นเราก็เอากุ้งในตะกร้าค่ะ ไปใส่ในถังที่มีกุ้งป่วยหรือติดเชื้อ EHP อยู่นะคะ เพื่อเหนี่ยวนำให้เขาเกิดการติดเชื้อจากกุ้งป่วย จึงเรียกว่า EHP cohabitation ค่ะ ระหว่างการทดลองเราก็ยังมีการให้อาหารแต่ละสูตรอยู่นะคะค่ะ และแต่ละสูตรการทดลองค่ะ เราก็ทำ2ถังหรือว่า2ซ้ำนะคะ ก็ทำการทดลองทั้งหมด 9 วัน เราก็เก็บกุ้งค่ะในตะกร้าไปตรวจสอบปริมาณเชื้อ EHP ด้วยวิธี PCR ค่ะ อันนี้ขออนุญาตแสดงผลการทดลองนะคะ เป็นผลของปริมาณเชื้อในตัวกุ้งหลังตรวจสอบด้วยวิธี PCR ค่ะ ในกรอบสีฟ้าก็จะเป็นผลจากกุ้งในถังที่ 1 นะคะ กรอบสีชมพูก็จะเป็นผลของกุ้งในถังที่ 2 ค่ะ และจากตัวเลขค่ะ ท่านจะเห็นว่าบางทรีทเมนต์หรือบางชุดการทดลองนะคะ ถังที่ 1 มีปริมาณเชื้อต่ำ แต่ว่าถังที่ 2 มีปริมาณเชื้อสูง นั่นก็ใช้ไม่ได้นะคะ ถือว่าเป็นสูตรอาหารที่ยังให้ผลไม่ดี เพราะว่า ไม่เป็นในทางเดียวกัน ก็จะมีชุดการทดลองที่ T1 T3 แล้วก็ T4 ค่ะ ที่พบว่ามีปริมาณเชื้อ EHP ในตัวกุ้งต่ำทั้งคู่นะคะ ให้ดูเป็นกราฟเพื่อง่ายค่ะ ก็แท่งสีฟ้าจากถังที่ 1 ค่ะ แท่งสีส้มจากถังที่ 2 ก็จะเห็นว่า T1 T3 แล้วก็ T4 ค่ะ ให้ปริมาณเชื้อที่ต่ำนะคะ ในตัวกุ้งเมื่อให้ กินอาหารชุดการทดลองที่ 2 3 4 ค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่า T1 T3 แล้วก็ T4 ค่ะ มีปริมาณเชื้อที่ต่ำกว่า T อื่น ๆนะคะ แล้วก็แตกต่างกันทางสถิติค่ะ ดังนั้นการให้อาหารสูตรการทดลองที่ T1 T3 แล้วก็ T4 ค่ะ สามารถลดอัตราการติดเชื้อ EHP ได้นะคะ ขออนุญาตย้ำนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ติด ติด แต่ติดช้ากว่าค่ะ ก็คือในเวลาที่เท่ากันนะคะ ตัวกุ้งเขามีการต้านทานเชื้อที่ดีกว่าทำให้ปริมาณเชื้อในตัวเขาติดน้อยกว่านะคะ และด้วยเหตุผลเนี้ยค่ะ สมมุติเราเลี้ยงกุ้งจริง ๆ มีเชื้ออยู่ ในบ่อเราจริง ๆ เกิดการติดเชื้อค่ะ ตัวกุ้งเขาต้านทานเชื้อได้แล้ว กว่าที่เขาจะแสดงอาการที่เป็นเขาเรียกอะไร ถึงแก่ความเสียหาย หรือว่าแสดงอาการที่ว่าผิดปกติ เราเองซึ่งเป็นผู้เลี้ยงกุ้งอะค่ะ ก็จะสามารถช่วยเขาได้อีกทาง เช่น อาจจะเปลี่ยนถ่ายน้ำเพื่อไดลูทเชื้อในบ่อ หรือว่ามีการเติมโปรไบโอติก หรือว่าผสมสารต่างๆ เพื่อให้เขาแข็งแรงขึ้นค่ะ ก็เป็นการแก้ปัญหาสองทางก็คือด้วยตัวกุ้งเองที่เขามีความต้านทานเชื้อ แล้วก็ผู้เลี้ยงเองที่จะช่วยทำให้บ้านเขาดีขึ้นนะคะค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นงานทดลองแรกที่เกี่ยวกับความแข็งแรงในเรื่องการทดสอบความต้านทานเชื้อ EHP นะคะ งานวิจัยที่ 2 มาดูเรื่องประสิทธิภาพนะคะ การทำงานของเม็ดเลือดค่ะ จากรูปค่ะ เม็ดกลมๆสีน้ำเงิน จะเป็นตัวแทนของเม็ดเลือดค่ะ แล้วก็ชิ้นสีแดงเล็กๆค่ะ ก็จะเป็นตัวแทนของสิ่งแปลกปลอม หรือว่าเชื้อก่อโรคนะคะ เมื่อเม็ดเลือดของกุ้งเขาเจอค่ะ สิ่งแปลกปลอมเขาก็จะเข้าโอบล้อมแล้วก็ทำลายค่ะทำให้เชื้อนั้นไม่สามารถเพิ่มจำนวนจนทำอันตรายต่อตัวกุ้งนะคะ เรียกกิจกรรมนี้ว่า phagocytic activity ค่ะ ในรูปค่ะก็จะเปรียบเม็ดเลือดเป็นเปรียบเสมือนแพ็คแมน ก็จะไหลเวียนอยู่ในระบบหมุนเวียนเลือด เมื่อเขาเจอสิ่งแปลกปลอม เขาก็จะเข้ากำจัดแล้วก็ทำลายนะคะ ไม่ให้เพิ่มจำนวนหรือทำอันตรายต่อตัวเขาได้ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นรูปภายใต้กล้องนะคะ ในการทำกิจกรรม phagocytic นะคะ สีชมพูจะแทนเม็ดเลือดค่ะ และท่านจะเห็นว่าเม็ดเลือดบางเม็ดก็ทำประสิทธิภาพดี ก็จะเห็นว่าจะมีจุดขาวๆนะคะ ภายในนั่นก็คือเขาสามารถโอบล้อมได้หลายชิ้นนะคะ บางเม็ดเลือดก็โอบล้อมได้เพียงชิ้นเดียวค่ะ ค่ะเขาก็มีการแบ่งเกรดประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดนะคะ ตั้งแต่ไม่ดีปานกลางดีแล้วก็ดีมากค่ะ ขึ้นกับจำนวนที่เขากลืนกินได้นะคะค่ะ เราก็มาทดสอบกับกุ้งที่ได้รับอาหารแต่ละชุดการทดลองค่ะ เราก็เลือกชุดที่ T1 ถึง T4 ค่ะ มาทำการเก็บเลือดแล้วก็ทำปฏิกิริยา phagocytic activity นะคะ หรือการจับกินของเม็ดเลือดค่ะ ผลที่ได้ก็จะเห็นว่า T4 ค่ะ ชุดการทดลองที่ 4 หลังจากเขาได้รับอาหารแล้วเขามีประสิทธิภาพในการจับกินเชื้อก่อโรคสูงสุด นั่นก็สอดคล้องกับงานทดลองแรกว่าทำไมถึงเจอปริมาณ EHP ในตัวที่น้อยกว่านะคะ เพราะว่าด้วยระบบการป้องกันตัวเองหรือกระภูมิของเขาเองค่ะ เขาทำงานได้ดี เขาจึงสามารถกำจัดเชื้อ EHP ได้ออกจากตัวได้ดีนะคะ และอย่างที่บอกค่ะ กุ้งเขาไม่สามารถจะจำเพาะเจาะจงได้ว่าจะเป็นเชื้อ EHP หรือว่าเชื้อ Vibrio นะคะ ไม่ว่าเชื้อใด ๆเข้ามา ถ้าระบบภูมิคุ้มกันเขาดี เขาก็จะทำหน้าที่นี้ได้ดีค่ะ ค่ะ จากผลการทดลองนะคะ ก็สรุปได้ว่าสามารถลดอัตราการติดเชื้อ EHP ได้นะคะ แล้วก็ทำให้กุ้งแข็งแรงขึ้นนะคะ โดยดูจากการทำงานของเม็ดเลือดนะคะ ที่มีประสิทธิภาพในการโอบล้อมทำลายเชื้อโรคได้นะคะ ดังนั้นค่ะ จากการวิจัยสูตรอาหาร แล้วก็การทดลองกับกุ้งนะคะ ทั้งในระดับ lab scale แล้วก็ commercial scale ค่ะ จึงผลิตออกมาจำหน่ายให้แก่เกษตรกรทุกท่านค่ะ ค่ะ และกราฟนี้ค่ะ ทุกท่านจะคุ้นชินก็คือเป็นกราฟของอัตราการเจริญเติบโตของสายพันธุ์กุ้ง CPF ของเรานะคะ จะเห็นว่ามีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีในทุกๆปีค่ะ ก็เพื่อให้การเลี้ยงของท่านรอบเร็วนะคะ มีผลกำไรที่สูงค่ะในต่อปี เพราะว่าถ้ารอบเร็วเราก็สามารถเลี้ยงกุ้งได้หลายรอบผลกำไรก็จะเพิ่มขึ้นต่อปีนะคะค่ะ และปัจจุบันค่ะ ทุกท่านจะทราบแล้วว่าสายพันธุ์กุ้งของเราค่ะ มีให้เกษตรกรเลือกทั้งหมด 3 สายพันธุ์นะคะ ก็จะเป็น CP Turbo ค่ะ Super Win แล้วก็ Super Fast ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ค่ะ ก็จะมีจุดเด่นข้อดีที่แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อให้เกษตรกรค่ะ สามารถที่จะเลือกให้เหมาะกับการเตรียมบ่อ หรือว่าระบบ Biosecure ที่เราสามารถทำได้รวมถึงทรัพยากรที่เรามีนะคะ แล้วก็บริเวณพื้นที่ที่เราเลี้ยงกุ้งค่ะ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราควรจะเอาสายพันธุ์ไหนไปลงเพื่อให้การเลี้ยงของเราประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะหน้าที่การพัฒนาสายพันธุ์เป็นหน้าที่ของทีมพ่อแม่พันธุ์ เราซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยพัฒนาอาหาร เราก็ต้องพัฒนาอาหารค่ะ เพื่อมาสนับสนุนกับสายพันธุ์ที่ทางบริษัทได้พัฒนาขึ้นนะคะ ก็จึงออกมาเป็นตัวพลัสที่มานำเสนอในวันนี้ค่ะ ก็เริ่ม launch เมื่อเดือนต้นเดือนกุมภานะคะ แล้วก็มีสูตร ถ้าท่านใช้อยู่ก็จะเป็น Turbo X สูตรนี้จะเป็นโปรตีนสูงค่ะ ที่ launch ไปเมื่อ 2-3 ปีนะคะ ก็เพื่อจะทำให้การเลี้ยงกุ้งนะคะ ประกอบกับสายพันธุ์ที่พัฒนามาไม่ว่าจะเป็นของบริษัทหรือว่าบริษัทอื่น ๆนะคะ สามารถที่จะมีอาหารมา support ให้ได้ค่ะ ค่ะและอันนี้เป็นภาพการละลายของอาหารนะคะ ในโหลจะเห็นว่าการละลายต่างกันนะคะ เมื่อเราให้อาหารค่ะ อาหารละลายในน้ำก็จะเกิดสารละลายอินทรีย์ค่ะ ทั้งสารละลายอินทรีย์คาร์บอน แล้วก็สารละลายอินทรีย์ไนโตรเจนนะคะ ซึ่งสองกลุ่มนี้ค่ะ เป็นอาหารอย่างดีของเชื้อวิบริโอ ถ้าเกิดในบ่อขึ้นนะคะ การบูมของเชื้อวิบริโอก็จะเร็ว แล้วก็เกิดจำนวนมากก็จะส่งผลด้านลบต่อตัวกุ้งนะคะ ค่ะ และอันนี้เป็นภาพค่ะ การละลายของอาหารกุ้งในห้องปฏิบัติการนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นอาหารกุ้งทั่วไปค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นอาหารกุ้งที่เลือกชนิดแป้งกับเทคโนโลยีการผลิตของบริษัทเรานะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อมีการกวนและตั้งไว้ 4 ชั่วโมงนะคะ เมื่อดูด้วยสายตาค่ะ อาหารฝั่งซ้ายนะคะ จะมีการละลายก็คือเห็นว่าน้ำขุ่นกว่านะคะ ขุ่นกว่าฝั่งขวาค่ะ อันนี้เป็นการมองด้วยสายตานะคะ เราก็มีการเก็บเป็นตัวเลขค่ะ ด้วยค่า DOC แล้วก็ค่า turbid หรือค่าความขุ่นนะคะ ด้วยกราฟค่ะ ค่า DOC ค่ะ กราฟสีฟ้าจะเป็นอาหารทั่วไปนะคะ สีส้มจะเป็นอาหารที่เลือกชนิดแป้งกับเทคโนโลยีการผลิตนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นอาหารทั่วไปค่ะ เมื่อแช่ในน้ำเพิ่มขึ้น ค่า DOC ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สูงขึ้นกว่าอาหารที่มีการพัฒนาขึ้นมานะคะ แต่ถ้ามาดูค่าความขุ่นค่ะ มีแนวโน้มที่สูงแต่อาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนค่า DOC นะคะ แต่ก็ถือว่าสูงกว่าอาหารที่เราพัฒนามาค่ะ ค่ะ คราวนี้เมื่อเราเลี้ยงกุ้งนะคะ เราให้อาหารที่อาจจะไม่ถูกต้องมีการตกค้างเหลือในบ่อนะคะ รวมถึงการจัดเก็บของเสียภายในบ่อเราไม่ทันต่อปริมาณสารอินทรีย์นะคะ ในบ่อก็อาจจะเกิดการบูมของแบคทีเรียส่งผลให้เกิดแอปเพนหรือว่า EHP รวมถึงขี้ขาวตามมาได้นะคะ และอีกคุณสมบัติที่สำคัญของอาหารกุ้งเลยค่ะ ความดึงดูดกลิ่น กุ้ง ค่ะ อาหารที่เราให้กุ้งไปเราก็ต้องการให้กุ้งเข้ามาจับกินโดยทันทีถูกต้องไหมคะ เพื่อป้องกันการละลายของเม็ดอาหาร แล้วก็ ป้องกันการสูญเสียสารอาหารที่อยู่ในเม็ดไปก่อนที่กุ้งจะกิน ดังนั้นถ้าอาหารกุ้งมีการดึงดูดกลิ่นที่ดีค่ะ เมื่อเราให้ไปปุ๊บ กุ้งก็ต้องเข้ามาจับกิน ซึ่งบริษัทเรามีการทดลองทั้งในห้องปฏิบัติการ แล้วก็ในบ่อ จริงๆตามภาพเลยนะคะ จากภาพค่ะให้ไปไม่ถึง 1 นาทีค่ะ กุ้งก็จะเข้ามาจับกินอาหารได้อย่างรวดเร็วค่ะ นอกจากคุณภาพอาหารที่มีความสำคัญต่อคุณภาพน้ำแล้วก็ตัวกุ้งนะคะ ขี้กุ้งก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ฝั่งซ้ายค่ะ คือขี้กุ้งที่ได้รับอาหารทั่วไปนะคะ ส่วนฝั่งขวาค่ะ คือขี้กุ้งที่ได้รับอาหารที่เราพัฒนาขึ้นมากับเทคโนโลยีการผลิตที่ดีนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นอาหารทั่วไปค่ะ ขี้จะแตกเร็วนะคะ ละลายน้ำเก็บออกจากบ่อได้ยากค่ะ อาจจะเกิดการตกค้างของสารละลายอินทรีย์ในบ่อเยอะนะคะ ส่วนฝั่งขวาค่ะ ขี้กุ้งยังคงเป็นเส้นนะคะ คงสภาพมีน้ำหนัก เราสามารถเก็บออกจากบ่อได้ง่ายค่ะ ลดการเกิดปริมาณสารอินทรีย์ในบ่อค่ะ ดังนั้นค่ะ การพัฒนาอาหารนะคะ ที่มาจากการพัฒนาสูตรอาหารประกอบกับเทคโนโลยีการผลิตอาหารนะคะ ก็จะทำให้ได้อาหารกุ้งที่ดีค่ะ มีการดึงดูดกลิ่นที่ดี อาหารมีความน่ากินค่ะ แล้วเมื่อกุ้งกินเข้าไปค่ะ จะทำให้กุ้งสามารถย่อยอาหารได้ใช้คุณค่าทางอาหารที่อยู่ในตัวอาหารเข้าสู่ตัวกุ้งได้มากที่สุดนะคะ อาหารและขี้กุ้งคงตัวในน้ำได้ดีค่ะ ถ้ามีการตกค้างก็สามารถกำจัดออกจากบ่อได้ง่ายนะคะ ลดปริมาณสารอินทรีย์ที่อาจจะเกิดขึ้นในบ่อค่ะ ก็เท่ากับเป็นการลดการเกิดวิบิโอนะคะ ลดการเกิดตะกอนที่จะให้สปอร์ของ EHP ยึดเกาะค่ะ ดังนั้นก็มีโอกาสน้อยที่อาจจะเกิดโรคขี้ขาวในบ่อเราได้ค่ะ ขออนุญาตสรุปคุณสมบัติของอาหารที่เราพัฒนามานะคะ 1 ค่ะ คัดเลือกวัตถุดิบจึงทำให้อาหารมีความดึงดูดกลิ่น แล้วก็น่ากินต่อตัวกุ้งค่ะ ได้มีการพัฒนาสูตรค่ะ เพื่อส่งผลต่อสุขภาพกุ้งให้แข็งแรงค่ะ จากงานวิจัยท่านจะเห็นว่ามี เมื่อกินอาหารไปแล้วก็สามารถลดอัตราการติดเชื้อ EHP ได้นะคะ แล้วข้อ 3 ค่ะ วิจัยสูตรอาหารค่ะ ควบคู่ไปกับการวิจัยพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ ทั้งของบริษัทเราเองแล้วก็ของบริษัทอื่นๆ เพราะกุ้งที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ ก็ต้องมี ความต้องการอาหารที่คุณภาพดีเพื่อที่จะทำให้เขาโตดีแล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็สีกุ้งสวยค่ะอย่างที่บอกค่ะ เรามีวัตถุดิบที่ช่วยในการสะสมหรือการสร้างสีของตัวกุ้งนะคะทำให้ตัวกุ้งเขามีสีสวยค่ะ สุดท้ายอย่างที่วันนี้ตอนเช้าเราได้รับฟังแล้วค่ะ เป็นอาหารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เมื่ออาหารคงตัวขี้กุ้งคงทนในน้ำก็สามารถลดการเปลี่ยนถ่ายน้ำออกได้นะคะ ก็ทำให้เป็นการลดนะคะ การที่เราจะต้องทิ้งน้ำนะคะ หรือสารอินทรีย์ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะคะค่ะ ก็ขออนุญาตให้เห็นเป็นภาพง่ายๆค่ะ จากงานวิจัยนะคะ เราจึงได้อาหารกุ้งที่ช่วยเสริมความแข็งแรงต่อตัวกุ้งค่ะ ต้านอนุมูลอิสระช่วยลดความเครียดตอบโจทย์สายพันธุ์ CPF แล้วก็สายพันธุ์อื่นๆนะคะ ผลกระทบต่อคุณภาพน้ำน้อย กินแล้ว FCR ต่ำรอดดีสีสวยโตไวแล้วก็กำไรงามค่ะ จากภาพท่านจะเห็นว่าอาหารและการให้อาหารเป็นหนึ่งในหลายๆปัจจัยนะคะ ที่จะทำให้การเลี้ยงกุ้งประสบความสำเร็จค่ะ เรายังต้องมีการทำระบบ Biosecure ขั้นพื้นฐานนะคะ เพื่อป้องกันการเอาเชื้อจากข้างนอกเข้าสู่ระบบบ่อแล้วก็ตัวกุ้งที่เราเลี้ยงค่ะ ต้องมีการจัดการที่ดีค่ะ ตั้งแต่การเตรียมบ่อ เตรียมน้ำระหว่างการเลี้ยงหรือแม้กระทั่งการพาเชี่ยวนะคะ เราซึ่งเป็นผู้เลี้ยงจะไม่นำเชื้อก่อโรคเข้าสู่ภายในการเลี้ยงกุ้งของเรานะคะ และสุดท้ายค่ะ ตัวลูกกุ้งค่ะ ต้องเป็นลูกกุ้งที่ปลอดเชื้อปลอดยา มีการตรวจสอบมาตรฐาน ก่อนการส่งมอบให้แก่ลูกค้าหรือเกษตรกรทุกท่านนะคะ ดังนั้นขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นค่ะ ในคุณภาพของอาหารและลูกกุ้งของบริษัทเราค่ะ เพราะเรามีการตรวจสอบคุณภาพตั้งแต่การเริ่มผลิตจนถึงก่อนเป็นสินค้าก่อนที่จะส่งมอบให้แก่ทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะขออนุญาตเป็นตัวแทนของบริษัทจะมาบอกกล่าวว่าขอนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้ทุกท่านเลี้ยงกุ้งประสบผลสำเร็จด้วยการส่งมอบปัจจัย 2 ปัจจัยนะคะ ที่มีคุณภาพนั่นก็คือลูกกุ้งและอาหารให้แก่เกษตรกรทุกท่านค่ะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ